โอเคครับทุกกลับสวัสดีกันด้วยนะครับ <laughs> ลายตาลายตา สำหรับวันนี้พบกับนายมะตูมนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนงเจริญยนต์อำเภอนาเชือกนะครับถ้าใครหาไม่เจอพิมพ์ใน Google เนี่ยว่าร้านนงเจริญยนต์นะครับยังไงก็มาถูกนะวันนี้เราอยู่กับนี่495 เวฟ 100S ตัวเก่า รุ่น Limited Edition นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ โอ้ดูสภาพรถ สติ๊กเกอร์เวลลอย เวฟ 100S สองตานะฮะ วันนี้เอาเวฟ 100S มาจากสภาพนั้นทุกคน นี่ ท่อสูตรนี้ทำจากร้านผมไปประมาณสัก10 ปีได้ โคตรนาน นะเดี๋ยวเราจัดทรงให้หล่อๆเลยนะฮะลูกค้าวันนี้ต้องบอกเลยว่าเอามาจัดทรงหลากหลายรายการมากเลยทุกคนน่าจะ10 กว่ารายการ ตอนนี้เรากำลังให้ช่างตั้งนะครับผม ตัดซี่ให้อยู่นะฮะ อันนี้คือ ดุมจะเป็นดุมกลึงนะทุกคนล้อขอบดำ200นะฮะ เดี๋ยวเราติดตามว่ามันจะสวยขนาดไหนนะทุกคนนะ
Siete,
โช้ค นะลูกค้า บอกว่าขอเป็นซับแทงนะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับเจาะหล่อๆให้เลยนะฮะ ตัวนี้ทำซาเล้งมานะฮะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะท่อนะฮะมี ตะแกรงใหม่พักเท้าใหม่ปอกใหม่นะฮะทุกคน ปอกแฮนด์ใหม่ พักเท้าใหม่นะฮะ แล้วก็ทำสี นะสีดุมสเตอร์ครับเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับทุกคน นี่นะครับหล่อๆเลย เดี๋ยวเราติดตามว่าหลังเสร็จจะเป็นยังไงฮะ หุ้มเบาะให้ด้วย หุ้มเบาะใหม่นะครับผม เบาะหล่อๆสวยๆนะฮะเดี๋ยวจัดให้หล่อๆเลย นะครับเดี๋ยวเราติดตามว่ารถคันนี้หลังเสร็จแล้วจะเป็นจังไหนนะครับผม ตอนนี้เราให้ช่างตั้งตัดซี่ให้นะ ยืนตัดนั่งตัดนะทุกคนครับอย่างเฟี้ยวอะครับทุกคน วันนี้เติมมายังครับช่าง วันนี้เติมมาไหมครับยังไม่ได้เติมนะทุกคนโอ้โหช่างยังไม่เติมยังไม่เร่งเครื่องเท่าไหร่ทุกคนนะ สภาพรถก็จะประมาณนี้เราดูเสร็จว่า มันจะออกมาสวยไหมนะทุกคน ก็ทำออกมาให้สวยๆเลยนะ นี่ รอนะฮะเดี๋ยวเราติดตามเลยนะ แต่อาจจะเกินงบไปนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามของรถนะฮะเดี๋ยวเราจัดหล่อๆให้เลยนะครับผม ใช่ไหม นะเดี๋ยวเราจะเอาดูไม่ครึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เซตเรื่อง พวก นี้ก่อนสเตอร์จากสีจากอะไรให้ก่อนนะฮะ น่าจะได้ทำสีให้นะเอาสวยๆนะฮะทุกคน อยากทำให้สวยๆนะทุกคนไม่อยากให้ งานออกมาไม่ดีนะครับนี่ เดี๋ยวเราติดตามเลยนะครับชุดสียังชุดสีเดิมอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวรอลูกค้า บอกมาว่าจะเปลี่ยนไหมนะครับเดี๋ยวเราติดตามนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ ยังไงก็เราติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับลูกค้าเยอะๆนะครับทุกคน โอเค ไปกัน
2,000 years later.
โอเคครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งล้อหน้าหลังเรียบร้อยลงยาง200ขอบ17เรียบร้อยใส่โช้ค SPN ปรับระดับได้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ สภาพนะครับ แล้วก็เก็บสีให้นะครับลูกค้าไม่ได้ทำสีนะครับผมแต่ผมก็เก็บฝาดุมให้นะครับ แล้วก็โช้ค SPN นะครับ ยาง200นะครับ แล้วก็ดุมกลึงให้เงาเงาเลยนะครับผม เงาวับวิบแวบเลย นะครับนี่ก็ ดุมหน้า เงาเงาเลยทุกคนนี่เห็นไหมล้อหน้าก็ โลดำนะครับ นี่นะครับ ก็ต่อเลยนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ อัดฉีดล้างให้ลูกค้านิดนึงนะครับดูนี่ เคอะเลยอ่ะ เคอะมากเลยนะทุกคน เคอะมาก รถจอดนานแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดปอกกองให้นะครับทุกคน สวยเลย หล่อๆเลยนะฮะ นี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคันนี้จะออกมาเป็นยังไงต้องบอกเลยว่าลูกค้าไม่ได้ทำสีด้วยนะครับแค่ลงล้อเฉยนะแต่ผมอยากทำสีให้มากๆเลยนะทุกคนแต่ว่าลูกค้าบอกเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกัน ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าทำสีนี่บอกเลยว่าเหมือนใหม่แน่ๆนะฮะ อยากทำให้ก็แอบเอากันรอยตรงนี้ไปทำสีให้นะทุกคนนะ เดี๋ยวทำตรงนี้ให้ด้วย จะได้ดูของใหม่หน่อยนะทุกคนเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับท่านผู้ชม เราติดตามกันไปล้างกันเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ เราก็ทำการทำความสะอาดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูว่าหลังทำความสะอาดจะเป็นยังไงนะครับ ที่ดิน ที่เห็นเขอะๆนะครับตอนนี้เกลี้ยงสะอาด สะอาดมากๆตรงถังนี่ผมฉีดเลยนะ ตรงนี้ที่เขอะๆฉีดหมดเลย ตอนนี้เสร็จ แต่กราบแล้วเดี๋ยวรีบส่งงานนะครับอาจจะไม่ทันถ่ายนะ แล้วก็มีเก็บสีตรงนี้ให้ด้วยนะฮะ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ลูกค้าไม่ได้บอกให้ทำนะแต่ทำให้นะครับเพราะว่าอยากให้รถออกมาสวยนะครับ อยากให้ออกมาสวยในระดับหนึ่งเห็นไหม สะอาดเลยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เห็นเก่าๆก็เก็บงานสีให้นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราติดตามตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สะอาดเลยนะครับ เครื่องก็ เก็บสีให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราติดตามว่า เสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวเราติดตามนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ เสร็จโปรเจกต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเวฟ 100S ตัวเก่านะว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับทุกคน นี่ จะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่างานเสร็จช่วง5 โมงกับ6 โมงแล้วนะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวมาก นี่โช้ค SN ของแท้นะทุกคนนะมีดุมสเตอร์ครึ่ง โล ดุมล้อหลังนะครับไม่ใช่ดุมล้อหลัง แล้วก็ฝาครอบ ดำเบรกนะครับทำสี เมอร์ลิงนะครับผมนี่ ล้อนะครับ ขอบ 1.4 นะครับยาง217นะครับ ข้างหลังเลยจะงงนิดนึงนะท่อดีมซุปเปอร์คัพนะครับกันตกนะครับวัยรุ่นยุค90นะครับ แล้วนี่ครับสเตย์พักเท้านะอันนี้ โอ้อย่างเฟี้ยวครับน้องๆทำสีใหม่นะครับ
มีแกลลอนขายป่ะครับ
อันนี้แกลลอนน้ำมันเปล่าวะจ้ะ
แล้วก็ นี่จานเบรก
อันแกลลอนอันน้ำมันไม่จ้ะไม่ขายป่ะจ้ะ
จานเบรกอย่างจ้าบเลยน้อง
แกลลอน แกลลอนเปล่าไหม
ล้อหน้าเหมือนกันกับล้อหลังครับทุกคน ดุมล้อหน้าครึ่งโอ้อย่างเฟี้ยวอะครับ นี่ดูกึ่งนะครับ ซีลโช้คเปลี่ยนใหม่นะครับไล่อาขึ้นมาข้างบน ตะกร้าหน้า มือเบรกนี่ นะครับผมแล้วก็ไล่ระบบไฟให้ใหม่นะครับผมด้านนี้ก็ทำสีด้วยนะครับ ตรงนี้ทำสีให้ด้วยนะครับเงาเงานะครับตรงนี้ก็ทำสีให้นะครับผม สเตอร์นะครับผมนี่ อย่างจ้าบครับน้องๆนี่แล้วก็ฝาไฟเลี้ยวนะครับ ฝาไฟเลี้ยวนะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปนะครับสำหรับโปรเจกต์คันนี้ครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาเลยนะครับผมว่าให้นายตัวทำอะไรฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปส่ง รถคันนี้กันนะฮะเดี๋ยวเจ้าของรถ รออยู่นะ ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ โปรเจกต์ คืนสู่สภาพนะครับผมนะครับก็ไม่คืนสู่สภาพเดิมนะครับแต่คืนสู่สภาพใหม่นะฮะ อันนี้นะเน้นย้ำนะครับผมเจ้าของรถไม่ได้ทำสีนะครับแล้วก็ เวลาทำสีมันน้อยมากเพราะช่วงนี้มันพายุเข้าด้วยทุกคนนะก็เลย เอาประมาณนี้ไปก่อนนะฮะขับสวยๆนะฮะเดี๋ยว ถ้าพี่เจ้าของรถเขาอยากเก็บสีก็เดี๋ยวมาทำกันอีกทีนึงนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปกันนะครับขอบคุณที่ติดตามจนถึงวินาทีนี้นะครับผมไป